ผีบ้าหลงทางมาจั่งใดน้อนั่นสองคน ถามมันก่อนนะ ยังพากันไปอย่างเดียวนี่
ของเขา เกลือเกลือเขาหนู
บ่แม่นอยู่อั่นบ่แม่นอยู่สา
เกลือของหัวกัน
โอ้ยโอ้ เอาเขาก็แก็บ มาแดกเอามันกระไรตัวกระไรหนู
กูควบกันมันก็เกิดตัวนี้
มันเกิดมาจากเขาซ้ำมันเลย
เอาลงทางเนี่ยบัด
อุ้ย
ถามได้บ่ครับนี่
เอาลงทางเสียเวลา
ประเทศไหนเนาะทั้งฟังทั้งฝุ่นเนาะ
เสียค่าผ่านได้นี่
ผมอยู่
มาแต่ไส
อันนี้ประเทศไทย
กัมพูชาพุ่นแล้วฝ่าแดงพุ่นที่
อันนี้ประเทศไทยมาจากกัมพูชาตัวนั้น
เออ
ไปเถินห่วย
<laughs> อันนี้ประเทศไทยได้นี่
มีบัตรบ่บัตรมาห่วยใบพันล้าน
เอาบัตรมาก่อน
บัตรบัตรบัตรอยู่ครับบ่ได้ถ่ายครับ
เบิดอายุเบิดอายุต้องเสียค่าผ่านได้นี่
บ่ได้เอาไว้นี่ดิ
ได้แล้วบาทนี่
ผมใบพานครับ
โอ้ใบผ่านเฮ้อ
นี่ใบใบกับขี่ครับต้นมันเป็นต้นครับ
คือง่ายแท้ บักนั้นใบน้อยบ่ผ่านเด้อเด้อ
ไม่น้อยครับ
บ่ได้ไป
บักนั้นใบน้อยบ่ผ่านเด้อ
ผ่านกับผ่านยากพะโล
แต่ว่าแต่ว่าได้ใบอะไรอยู่ครับได้
ห่วย
จ้าจ้า
ใบครับ
<laughs>
แต่ได้ใบอยู่ครับ
โอ้ย
ไอ้หลายใบมันนับมามันใส่พืชใส่กันมันซ้ำกันบ่
ว่าสิมาซื้องัวนำเพิ่นนี่ล่ะยอดนี่
ซ้ำครับซ้ำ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 แต่ได้อยู่ครับ
สิงัวกระถามมันติล่ะ มักแนวไหน
ไอ้ที่มึงจะตอนบ่ได้บ่มันเสียบ่งัวเจ้า
งัวไทยไปไกลทั่วโลก
ไอ้ที่นี่ตอนเจ้าโกงเนี่ย จงมันเป็นฝนในห้องหอมาจะเจ็บได้ยินอยู่บนห้องอยู่เสาเหล่าคนฝ่าบ่า ว่าเขามันแรงมันยาก
อยู่ในบ้านก็ได้ยินคือกัน แสดงว่ามันฮ้องมาแต่พูน
โอ้ยมันมาทั้งหมดตัวน่ะ เออทั้งคนเดียวแล้วอันยัง ในสวงในเสียงคนเดียว
สิได้เป้งอยู่มื้อแลง
คิดว่า
หาหาหาหยังกินเฮามื้อแลงซั่น
มันดี
โอ้ยมันมาขิงแท้
โอ้ยนั่นดิ ที่พิษพาด
อย่าอันนี้ได้เมื่อนั้นเขากำลังสาดอันนั้นลงหั่นนี่ กำลังสาดน้ำอันนี้ลงหั่นมันสิแสบเด้
โอ้ยเราบูคือหยัง
เนี่ยโอ้ยซ้ำนี่บ่ได้กินกูหรอก
แต่กี้ข่อยสาดลงแล้วบูลงไปมันจวดจวดเลย
<laughs> ตื่นขึ้นโลขึ้นมาเห็นว่าผิวมันหยับๆบ่
โอ้ย
มีแต่น้ำมันเนาะ
มันที่เดี๋ยวไขมันแตกออกเหือ
โอ้ย
อีหลานายพราน นายพรานประจำทีมงาน
ลิ้นบ่การอย่างเดียว เบ้า
มึงเจอก็กินเนอะก็บ่ได้ดินหรือยิง
เบ้าตากะการ
<laughs> นอนแล้วบ่มื้อนี้
นอน
ยัง
ได้นอนเว้นอยู่มื้อนี้
สองสองมือสองคืน
นอนเพิ่นได้
นอนเว้นนอนเว้นมื้อใดจักชั่วโมง
ตะเวนบ่าทั้งมือ
แต่เว้นว่า
เออตะเวนตก
เออที่เห็นที่เห็นผม กลางคืนไม่หลับไม่นอนนี่ผมผมนอนกลางวัน
เออ
มันมานเด้อมื้อแลงเด้อ ตามนั้น